มีคนตั้งข้อสังเกตอย่างนี้จริงๆนะอาจารย์ว่าถ้าสมมุติมันเป็นไปอย่างที่เราวิเคราะห์กันสมมติประธานสวเป็นคุณสมชายจริงเนี่ยคน บางคนมองย้อนกลับไปถึงตอน
ผมว่าอย่าประมาทกลุ่มในเครื่องแบบนะ
อืม
กลุ่มในเครื่องแบบ
ผมว่าจริงๆเขาตั้งวุฒิสภาเนี่ย เพื่อฝ่ายเขาตรงนี้
อืม
เขา เพราะนั้นตรงนี้เนี่ย เผลอๆเราจะได้เป็นผมปากเสียอีกคน
<laughs> ได้
เผลอๆจะได้เป็นนายพลน่ะ
อ๋อคือประเด็นที่อาจารย์สุขุมพูดเนี่ยก็น่าคิดเดี๋ยวผมชวนทั้ง3ท่านคิดก็คือว่าคือถ้าเราดูไอ้กติกาการเลือกสวครั้งนี้นะท้ายที่สุดอะพอเราไปดู
โอ้ อืม
มันเหมือนจะเอื้อให้กับข้าราชการ โดยเฉพาะกองทัพมีโอกาสเข้ามาเพราะอะไรที่ผมพูดแบบนี้หรือว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้
ก็นี่ 20 กลุ่มเนี่ย
20 กลุ่มอะผมพูดสมมติกลุ่มบริหารการแผ่นดินกลุ่มที่1ใช่ไหม ก็ทหารเขาได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา สมมติผมพูดถึงกลุ่มที่16ศิลปินถ้าผมบอกว่าทหารเขาบอกว่าอ้าวผมอยู่กรมดุริยางค์ ผมเป็นศิลปินได้ไหม สมมติผมบอกกลุ่ม18กลุ่มสื่อ เอาผมทำงานอยู่ททบ5นี่เป็นสื่อได้ไหม
ทำสวนยังมีสมัครเลย
ใช่ไหมมีเอ้าทหารพัฒนาไง
เป็นชาวนาก็มี ครับใช่ใช่ใช่
เออใช่ไหม
ทำสวนได้เนี่ย มันเลยเราก็อาจจะมองได้ว่าอย่างที่พออาจารย์สุขุมตั้งประเด็นมาว่า เราอาจจะเห็นประธานสวเป็นนายพลก็ได้นะ
ครับ คืออันเนี้ยผมคิดว่าทำให้
เพราะตรงนี้เนี่ย เครือข่ายตรงเนี้ย
เราติดตามการเลือกระดับประเทศสนุกขึ้น
อืม
ใช่
นะครับดูซิว่าใครจะแม่นกว่านะคนนี้บอกว่า
สมชายวงศ์สวัสดิ์
ประธานวุฒิคือสมชายคนนี้บอกไม่น่าใช่อะไร
สนใจ
อ่า
เงี้ยนะน่าติดตามทีนี้ผมเรียนว่างี้ฮะคือระบบมันมีปัญหาในเรื่องเบื้องต้น
คือกติกาใช่ไหมอาจารย์
อ่า
วิธีการเลือก
ภาพรวมเลยใช่ไหม
อ่า
คือรัฐธรรมนูญบอกให้เลือกกันเอง
ครับ
ซึ่งเลือกกันเองเนี่ยนี่เป็นครั้งแรก นะครับเราเคยมีแล้วในสภาสนามม้าตอนเลือกสนชปี
ที่อาจารย์สุขุมว่ามา
อืม
2517แล้วมาร่างรัฐธรรมนูญ2517นะ
ครับ
แต่ว่าตามรัฐธรรมนูญฉบับถาวรเราไม่เคยมีสวเนี่ยนะครับถ้าไม่แต่งตั้งก็เลือกตั้ง
ใช่
อืม
ยกเว้นชุดแรกให้สสเขาเลือก
อืม
ใช่ใช่
เพราะเป็นมีอำนาจแค่เป็นสภาที่ปรึกษาพุทธสภาที่เหลือเนี่ยไม่แต่งตั้งก็เลือกตั้งเลือกตั้งก็คือมีครั้งแรกในตอนปี
หลัง40ใช่ไหม
อืม
2540เลือกทั้งสองคนเลือกตั้งหมด และเป็นที่มานะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญกกต.ปปช.เนี่ยให้สวเลือก
อืม
เพราะสวเนี่ยมาจากประชาชนเลือก
ครับ
ครับ
โดยตรง จึงมีความชอบธรรมไปเลือก องค์กรอิสระรักษารัฐธรรมนูญระบบเนี่ยเราเอามาจากอเมริกา
อืม
อ๋อ
เนี่ยเขาให้ Supreme Court คือศาลสูงเนี่ยประธานาธิบดีเลือกก็จริงนะ
อืม
เป็นคนเลือกมาแต่ต้องให้สภาสูงเขาเห็นชอบถึงจะแต่งตั้งได้เราก็ไปเอาระบบนี้มาสสร40เนี่ยอ่ะถ้างั้นก็เอาสวแล้วกันจะได้ไม่เกี่ยวกับการเมืองสส
ต้องสภา
ไม่เกี่ยวเลยเนาะพี่เนาะ
แล้วทีนี้ข้อสำคัญคือไม่เกี่ยวได้เหรอไม่เกี่ยวจริงเหรอ
เออ ใช่
อันที่สองครับ เรื่องนี้ ผู้ร่างรัฐธรรมนูญเองก็เหมือนกับมึนๆไปอะ
อ๋อเนียนๆไป
นะครับเอาในเมื่อสวเขาเลือก ศาลรัฐธรรมนูญมาเลือกปปชกกตมาก็ให้เลือกต่อไปแต่ขอโทษ
ครับ
อืม
ที่มาเนี่ยมันไม่ได้
อืม
ที่มาถ้าให้เลือกอำนาจขนาดนี้ก็ต้องมาจากประชาชนเลือกโดยตรง
ครับ
อืม
แล้วนี้ก็เหมือนกันครับคือก็ แม้ว่าจะเป็นการเลือกกันเองแต่มันก็เป็นการเลือกกันเองของผู้สมัคร
อ่า
ซึ่งต้องจ่ายเงิน 2,500 บาท
ใช่
มันมีปัญหาอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่ากลุ่มอาชีพเนี่ยในแนวคิดของการมีผู้แทนปวงชนนะครับแต่ละประเทศในทางตำราเนี่ยทฤษฎีก็เถียงกันเยอะ
อืม อืม
ว่าไอ้เลือก
ใช่
แบบแบ่งเขตหรือบัญชีรายชื่อเนี่ยมันสะท้อนกลุ่มอาชีพหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
ผู้แทนปวงชนมันสะท้อนกลุ่มอาชีพจริงเหรอ
ใช่ ใช่
มันเพราะมันมาจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตบ้างปาร์ตี้ลิสต์บ้าง
ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันมีผู้แทนในแบบหนึ่ง สังคมมีอาชีพใดบ้างก็มีตัวแทนในนั้น นี่เป็นแนวคิด
อ่า
นะครับซึ่งแนวคิดเนี่ย มันนำมาซึ่งการมีผู้แทนกลุ่มอาชีพของระบบเลือกตั้งนี้
ครับ
ทีนี้ต่อให้จะเอาจริงๆนะ
อืม
ครับ
ครับ
ก็มีปัญหาอยู่ดี
อันนี้อาจารย์หมายถึงตอนรัฐธรรมนูญ60ใช่ไหมที่เขาดีไซน์มาเพื่อให้
ใช่ถูกต้อง
มีกลุ่มอาชีพ
ซึ่งก็มีปัญหาอยู่ดี
นี่แหละครับคือแนวคิดนี้
คือ
เออ
แหละ
เดิมเราไม่มีกลุ่มอาชีพเนาะ
ไม่มี
สว
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเขาเลือกรวมเลย
เขาจะมีคำว่าให้หลากหลายกลุ่มอาชีพ
ใช่
อ่า
ไปตอนแต่งตั้งมีคำรวม
แต่นี่คือเจาะจงเลย
อันนี้เป็นอย่างนี้ฮะ
ใช่
อ่า
ไอ้กลุ่มอาชีพเนี่ย มันจะพอได้ ถ้าหากว่าตอนเข้ามา
อืม
สู่การเลือกกันเองเนี่ยมันเปิดกว้าง หรือให้ตัวแทนกลุ่มอาชีพเข้าเสนอ หรือสมัครเข้ามาอย่างเปิดกว้าง
อ่าอ่า
อืม
แต่นี่มันไม่ใช่ไงต้องสมัครเข้ามา
ใช่เสียเงิน
200 บาท
เออ
คนที่เขาทำอาชีพนี้แต่เขาไม่ต้องการจะเสียเงินหรือไม่ต้องการจะเข้ามาเกี่ยวหรือเขาอาจจะไม่อยากยุ่ง
อืม
นะครับก็จะไม่เข้ามาเช่นกลุ่มประมงสมมตินะครับจังหวัดเนี้ยมีกลุ่มประมงอยู่5กลุ่ม
อ่า
อืม
มี1กลุ่มเขาอยากจะเข้ามาเขาก็ชวนกันเข้ามาอีก4กลุ่มเขาไม่ได้ เข้ามา
อยากจะจอยด้วยอ่า
ไม่อยากจ่ายตังค์ก็เป็นแค่เขาเข้ามาคือเฉพาะคนสมัครไง
อ่า
ก็เป็นส่วนหนึ่งเฉย
แล้วผมจะเรียนว่า
อ๋อเข้าใจละ
ต่อให้เราโจมตี
ๆเออ
นะครับสวชุดคสช.มากแค่ไหนเนี่ย
อืม
แต่ในขั้นต้นเนี่ยผมต้องพูดอย่างนี้นะขั้นต้นยังดีกว่านะแต่ผลออกมาเนี่ยเนื่องจากคสช.เป็นคนเลือกคือผมเรียนว่าใน250คนเนี่ยที่ยังอยู่ในตำแหน่งและปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย
ใช่
เออ
นะครับจนกว่าสวชุดใหม่จะเข้ามาเนี่ย50คนเนี่ย
50 คนนะ
นะครับมาจากระบบเลือกกันเอง200คนนะครับเมื่อปี62
ซึ่งมันก็คือระบบแบบนี้แหละเขาทดลองมาแล้วตอนนั้นเพียง
อืม
แต่มันต่างกันครับ
แต่ตอนนั้นเรามันเงียบ
ผมไปอ่านดูแล้ว
แต่ไม่ค่อย
อ่าอ่า
ตอนนั้นผู้สมัครครบเลยครับ
ใช่ ใช่
เออ
ครบนะครับรอบอำเภอมาสู่
จังหวัด
จังหวัดเนี่ย
เออ
53,800 คนครบเลย
ครับ
นะครับเพราะทุกอำเภอเนี่ยทุกกลุ่มอาชีพเนี่ยได้3คน
ครับ
อืม
อำเภอหนึ่ง60คนคูณ928 5,000 56,000 3,800 13,800 คนครบเลย
ครับ
อืม
ทำไมรู้ไหมฮะ เพราะว่าเขามีแค่10กลุ่มอาชีพอันที่หนึ่ง
อ่า
อืม
ตอนนั้นมันใช้บทเฉพาะการ
ครับ
แล้ววิธีการอยู่กลุ่มอาชีพมี2อย่างหนึ่งคือสมัคร
ใช่แล้วก็มี
อืม
แล้ว2 คือให้ตัวแทน
อืม
ใช่
ของอาชีพสมาคมอาชีพ
ครับ
ใช่เขาต้องรับรองด้วยเสนอ
เสนอเข้ามา
อืม
รับรองเข้ามา
ใช่
มันก็เลยเติมมาครบอันไว้ง่ายคือไอ้ที่มาของการเลือกกันเองรอบแรกเนี่ยดีกว่านะครับ
ถูก อืม
ครับ
อืม
เพราะมันเปิดให้ ไอ้ตัวแทนสมาคมอาชีพ
เข้ามาจริง
ที่เขามีกันอยู่แล้ว
ต่างๆเขา
ๆอืม
เสนอเข้ามาโดยที่ไม่ต้องเสียตังค่าสมัคร
อืม ครับ
อืม
แล้วมาเลือกกันเอง
ครับ
ไอ้ตอนแรกเนี่ยผมเรียนนะครับดีกว่านะครับ
อืม
อืม
เพียงแต่ว่ามันมาแย่ตอนไหนรู้ไหม
ปลายทางไง
พอได้200คนปั๊บเนี่ย
ใช่ เอามา
คสช.เขาจิ้มออกมา50ไง
อ่า
เออ
มันมาแย่ตรงนี้
เออ
อ่าไม่ได้สะท้อนทั้งหมด
ไอ้ เขาจะเลือกใครล่ะคุณเอคุณออก
ครับ
คสช.
ก็ต้องคนที่เขาคุยได้ไง ใช่ไหมเอ้ย
ก็นี่ไง
อืม
ใช้คำว่าคุยได้หรือเปล่าหรือคนที่เขาสั่งได้
เขา โอ้นี่หนักหนักเข้าไปอีก
<laughs> อันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับ
นึก ว่าจะพูดช่วย
เขา
ทีนี้
สังคมก็ตั้งข้อสังเกตกัน
พอในรอบเนี้ย มันมีด่าน
เออ
2,500 บาท นะครับแล้วก็ต้องสมัคร
ครับ
เออใช่
แล้วพอเป็น20กลุ่มเนี่ย
อืม
ไอ้ความเป็นกลุ่มอาชีพมันก็มีความประหลาดที่มันเอ๊ะ
ครับ
อืม
มัน
อ่าโอเค
อืมอืมอืมโอเค
ยังไงยังไงอยู่นะ
ผม
ทีนี้
อ่า
มันก็เลยออกแบบเหมือนกับว่าเอ๊ะใครที่เขา เป็นราชการนะผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะ
อ่า
เขามีโอกาสลงได้เยอะ
ใช่
อ่ามีความหลากหลาย
แล้ว ข้อต่อมาคือหนักเข้าไปอีก มีข้อมูลนะครับว่าบางอำเภอตอนสมัครเนี่ย เจ้าที่กกตแนะนำครับ
อืม
ว่า
หลักฐานมีจริง
อันนี้จริง อันนี้จริง
ไว้กลุ่มเนี้ยคนสมัคร
อืม
แนะนำเลย
เยอะแล้ว
ฮะ
มาลงกลุ่มนี้
แนะนำเลย
ซึ่งผิดกฎหมายนะครับ
อ๋อ เขาไม่ให้บอกจริงๆอ่ะ
เขาห้ามบอกแต่มันมีการแนะนำอ่ะ เพราะต้องเพื่อจะเข้าไปให้ลึกที่สุดเนี่ย
อืม
เออ
ไอ้กลุ่มนี้คนสมัคร
เยอะแล้ว
เยอะแล้วกลุ่มนี้คนสมัครน้อย
อืม ใช่
โอ้เหรอเขาพูดกันอย่างนี้เลยเหร้อ
โอ
จริงครับ
เอามีจริงมีจริง
โอ้โห
เพราะอะไรครับเพราะกลุ่มอาชีพเนี่ยมันไม่ได้มีความเป็นกลุ่มอาชีพเหมือนตอนปี62ตอนเขาเลือกกัน10 กลุ่มนะ
ใช่ ใช่
อ่า
อ่า
อันนั้นมีความเป็นกลุ่มอาชีพมากกว่านี้เพราะมีสมาคมอาชีพ
อันนั้นชัด
อืม
ตัวแทนกลุ่ม
ใช่ไหม
ถูกถูก
มากดีกว่านี้
อันนี้ต้องไปหาใบรับรองการทำงาน
ไอ้ตัวนี้คือ 20กลุ่มเนี่ยมันเรียกว่า
รับรองกันเอง
เราเนี่ยเลือกได้อะ
เออรับรองกันเอง
ไว้ง่ายคือคนหนึ่งคนเลือกได้
อ่า
ครับ
นะครับเช่นถ้าเป็นผู้หญิงสูงวัย
อืม
ท่านก็เลือกสูงวัย
เออ
อ่าเดี๋ยวจะ
อ่า
เลือกผู้หญิง
ไปลง
หรือกลุ่มสตรี
เลือกกลุ่มอาชีพอีก
อื่นๆ
เออหรือ
เออ
กลุ่มอื่นๆก็ได้
อื่น
เป็นนักกฎหมายก็ทำธุรกิจได้ประกอบ
เออ
ๆใช่
การได้ทำสวนได้ทำนาได้
อ๋อมันได้หลายกลุ่ม
คือระบบที่ขอโทษนะฮะที่กรทเขาออกแบบไว้แบบนี้
อืม
อ่า
มันเหมือนกับว่าทำให้ถ้าใครมีข้อมูลตอนสมัครเนี่ยจับได้ไง
อ่า ที่ไหนน้อยอ่าที่ไหนแบบการ
อ่า ครับ
คือมันกลายเป็นว่าถ้าใครเข้าถึงข้อมูลเนี่ย
กัน อ่า
แล้วถ้าเกิดกกตดูแลไม่ถึงระดับอำเภอได้อย่างแม่นยำเนี่ยนะอย่างแข็ง
อ่า ครับ
มีปัญหาทันที
แรงเนี่ย
อืม
แล้วมันมีปัญหาจริงๆแล้วนี่อันนี้คือทำให้
อ่า
อ่า
สุดท้ายอย่างอาจารย์ว่า นะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาแต่ว่าข้อใหญ่เนี่ยนะครับผมย้ำนะครับว่าที่เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่าอำนาจของสวครับ ถ้าอำนาจสวไม่ได้มากเท่านี้เนี่ย
อ่า อ่า
เรื่องมันจะไม่ยุ่งอย่างนี้
ครับ
อำนาจคืออะไรครับอำนาจเลือกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่
อำนาจ
อ่า
เลือกกกตเลือก
เลือก
ถูก
นู่นนี่นั่นโอ้โหอีกหลาย
ปปช
อ่า
แล้วรวมถึงการอำนาจในการจะ
องค์กรเลย
สนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญหรือจะไม่สนับสนุนการแก้รัฐธรรมนูญหรือจะป้องกันการแก้รัฐธรรมนูญไอ้เนี่ยเดิมพันมันสูง
ครับ
ใช่
อืม
ผมคิดว่า ตัวแทนนายใหญ่ของอาจารย์ธัญพรเนี่ยนะ
ครับ
ก็อันนี้มันเป็นโมเดลที่เคยเกิดมาแล้ว
ใช่ใช่
เออเออ
ตอนรัฐธรรมนูญ
ใช่
ครับครับ
40 ใช่ไหมฮะคือในเมื่อองค์กรอิสระเนี่ยให้คุณให้โทษรัฐบาลได้เยอะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยชี้เป็นชี้ตายได้
อืม
เพราะฉะนั้นใครคุมได้
มันมีอย่างนั้นแล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วในตอนรัฐธรรมนูญ
อ่า
โอเค
40 ทีนี้
ครับ
มันก็เลยเกิดอย่างนี้ขึ้นมาแต่ว่า ทางอีกฝ่ายหนึ่งที่เขาอาจจะเห็นต่าง
ครับ
ในแง่ของว่าประธานจะเป็นใคร
อืม
เออ
หรือใครจะเข้ามาเขาอาจจะทำตรงข้าม
เออ
อย่างที่อาจารย์สุขุมว่าเรื่องผมเลยบอกว่าน่าสนใจมากใน
อ่า
ครับ
โอเคอ่ะ
การติดตามต่อ
อาจารย์เมื่อกี้จะเสริมเรื่องอะไรฮะ
อาจารย์ว่า
ต้องไม่ลืมคำว่าผลไม้
อืม
ผลไม้เกิดจากต้นไม้
อ่า
อ่า
ใครเป็นคนปลูกต้นไม้
ต้องย้อนกลับไปดูตั้งแต่ว่าใครเป็นคน
อืม
ไม่ใช่
ปลูกต้นไม้
ต้องย้อนไปตรงนี้บ้านเมืองเราดูตรงนี้
อืม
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 ใครปลูกอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ
เขาแล้วคนที่ปลูกเนี่ย
อ่า
เป็นคนที่ปลูกเก่งด้วย
อืม
อืม
ครับ
บางทีเราตามไม่ทันเขา
อ๋อลูก
ถึงเวลาแล้วผลมันออกมาอย่างที่เขาต้องการ
เขาเขา เขามีปุ๋ยสูตรพิเศษใช่ไหมอาจารย์
อะไรนะคือมันจะออกมาเป็นผลตามที่เขาต้องการ
เขามีปุ๋ยสูตรพิเศษ อ๋
อ่า
เพราะนั้นสิ่งที่มองในการเมืองวันนี้
อ อ่า
มันการเมืองเก่าการเมืองใหม่
อ่า
เออ
อ่า
นะเพราะนั้นถ้าปล่อยไปเป็นนายใหญ่เนี่ย
ครับ อ่า
ก็ยังอาจหวังผลการเมืองใหม่ได้
อ่า
เออ
แต่ถ้าเป็นนายพลปุ๊บ
มันก็จะพยายามถ่วงไว้อย่างช้าที่สุดที่จะไปทางนู้น
อ๋อแต่ประเด็นหนึ่งผมว่าน่าสนใจอยากชวนอาจารย์สุขุมคุยเหมือนกันเมื่อสักครู่อาจารย์ปริญญาเปิดประเด็นมาเรื่องของกลุ่มอาชีพ
เออ
อืม
ว่าเขาต้องการว่าอยากจะสะท้อน
อืม
ให้แต่ละกลุ่มอาชีพพูดถึงเรื่องตัวเองได้ดีที่สุดแต่ความน่าสนใจคือเวลาเราเข้าไปในประชุมสวเนี่ยอาจารย์มันไม่ได้มีแค่กฎหมายเฉพาะกลุ่มอาชีพอย่างเดียว
คือในแง่ของตัวแทน ผมมองว่าในสภาที่ตั้งอยู่เนี่ยมันต้องการทุกอย่าง
เออ
แต่ใครมาได้
อืม
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจำเป็นไหมว่ามันจะต้องมีผู้แทนทุกอาชีพมันไม่จำเป็น
อืม
มันอาจจะจำเป็นต้องมีผม ที่รู้ไปทุกเรื่อง สักคนหนึ่ง
อ่า
เออ
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยจะเป็นดาวดังหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็นคนซึ่งรู้ทั้งเศรษฐกิจรู้ทั้ง
อืม
อะไรนะ
สังคม
รู้ทั้ง
การเมือง
การรู้ทั้งเกษตรกรอะไรพวกนี้นะ
อ่า
อืม
ก็ได้
อ่า
ผมเห็นคนซึ่งไม่เคยออกอะไรนะ พูดเรื่องประมงได้
อ่า
นำเสนอได้ดีอ่ะ
อ่า
อืม
ที่เขา
อ่า
อะไรนะเขาทำไอ้นาไอ้โทษไอ้ ตอนที่เขาโต้ กับทางตะวันทางยุโรปอะ
อ๋อ IUU อะไรพวกนั้นอ่ะอ่าอ่า
อะไรพวกนี้ ก็ว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนประมงเนี่ย
อ๋อแต่เป็นคนที่เข้าใจ
อืม ที่รู้
เข้าใจปัญหาอะไรพวกนี้ตรงนี้
กระบวนการ หรือพูดแทนกลุ่มอาชีพนั้นได้อาจารย์คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าท้ายที่สุดอะ
อืม อืม
แม้เขา มีความพยายามจะแบ่งกลุ่มอาชีพก็จริงแต่ท้ายที่สุดคนที่สามารถนำเสนอได้หรือพูดได้ในเรื่องต่างๆรู้รอบเนี่ย
มันถึงจะเป็นผู้แทน
อ๋อแสดงว่าสว
อืม
ปลายทาง200คนเนี่ยอาจารย์มองว่ามันอาจจะมีคนลักษณะอย่างนั้นเยอะ
จะหาคนแค่200คนที่จะรู้ไปทุกเรื่องเนี่ย มันต้องอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ว่า ในสภาจะต้องบรรจุคนที่รู้ทุกเรื่องไงคนรู้แต่ละเรื่องเข้าไป
เออ เออ
มันเกิน200แล้ว
<laughs> โอเค โอเค
เออก็เอาทั้งหมด
ใช่ไหม
เออมันเกิน 200
แต่ว่าจริงๆนี่มันต้องอะไร200นี่มันพูดทุกเรื่องได้
เออ
เออ
ไม่ใช่ มาได้แค่200เอาเจอ201ก็นั่งเงียบทั้งสภา
เออเออ
นะแต่ว่าผมยังอยากให้นึกถึง การตั้งรัฐธรรมนูญฉบับนี้การวางเป้าหมายของสวไว้เนี่ย ผมว่ามันเรื่องอำนาจเก่าอำนาจใหม่
ว่าเขาวาง
เออครับ
วัดกันตรงนี้เลยนะในทัศนะอาจารย์โอเค
วัดกันตรงนี้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้
ครับ
ผม เอางี้ผมไม่เชื่อว่า คุณสมชายจะมา
เอาละ
โอเคเอาเข้าไปก่อน
งานนี้
เขาวางกันนะ
เอาไง
เออเขาวางกันแล้วนะ
<laughs> เอาไง
ความจริงมันมี
โต๊ะจีนโต๊ะจีน
ความจริงเนี่ยมันมี
ยังมีหนี้เก่ากันอยู่
มันอย่างนี้นะ
เออ
การเมืองเนี่ย ตั้งแต่มีรัฐประหารมาแล้วเลือกตั้งปี 62 มาเนี่ยการเมืองมันไม่ได้มีแค่
อ่า
ฝ่ายประชาธิปไตย
ฝ่าย
กับฝ่าย conservative อีกต่อไปนะ
อ่า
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 เพราะเมื่อถึงการเกิดขึ้นของอนาคตใหม่แล้วกลายเป็นก้าวไกล
ครับ
แล้วพอเพื่อไทยเขาปล่อยมือก้าวไกลเนี่ยมันเป็น3ฝ่ายนะครับ
เราวันนี้
เออใช่ใช่สามก๊ก
อ๋อสามก๊กไง
มันคือสามก๊กนะครับ
ที่เขาพูดการเมืองสามก๊กไง
อืม
สามก๊กเนี่ยคือต้องรวม2ฝ่ายเข้ากันให้ได้จะชนะอีกฝ่ายหนึ่ง
อ่า ครับ
อ้าวทีนี้ก้าวไกลเขาที่หนึ่งอ่ะทำยังไงล่ะ
อ๋อ อ่า
เพื่อไทย ถ้ารวมกับฝ่าย conservative ก็ชนะก้าวไกล
ถูก
อืมอืม
มันอย่างนี้ไง
ครับ
อ่า
มาได้
ถ้าหากว่าเพื่อไทยรวมยังรวมมาก้าวไกลอยู่ก็ชนะฝั่ง conservative
ก่อนหน้านี้ 2-3 วันเนี่ย
นะครับ
อ่า
คุณทักษิณพูดเอง
ครับ
ผมมามีหน้าที่สู้กับก้าวไกล
เอานี่ชัดเลยใช่ไหม
อ๋อให้สัมภาษณ์ตรงๆมาแล้วใช่ไหม
ให้สัมภาษณ์น่ะ
อ่า
ไม่มีปิดบัง
เออเออ
ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
ให้สัมภาษณ์ชัดเจนตรงนี้
ครับ
อ่า
อ๋อก็คง
แสดงว่าไอ้พวกที่ยัง
ผมเข้าใจว่าคุณทักษิณคงกลัวไม่ได้การไม่รับการประกันตัวหรือ
ไอ้พวก
อ๋อ
เปล่า
ถูกต้อง
เออ
พูดเช่นนั้นเพื่อให้ได้รับการประกันตัว
เออ
เอาแต่คนก็เปรียบเทียบไงทำไมในบางคดีหมายว่าในคดีเดียวกันเนี่ยนะ
อืม
ครับครับ
ข้อหาเดียวกันนะ
อืม
ก็มีผู้ต้องหาจำนวน ไม่น้อย
อืม
ที่ประกันตัวไม่ได้
ฮะ
แน่นอนนะครับการให้ประกันในคดี ข้อหามาตรา 112 เนี่ยปัจจุบันก็เรียกว่า
อืม
ยืดหยุ่นขึ้นนะ
ครับ
อืมอืม
ทำตามรัฐธรรมนูญมากขึ้น
อืม
ครับ
อดีตเนี่ยเรียกว่าถ้าโดนข้อหาเนี่ยเรียกว่ายากมาก
อืม
ที่ศาลจะกล้าให้ประกันตัวแต่หลังมาเริ่มมากขึ้นแต่ก็ยังมีจำนวนอยู่ไม่น้อย
อืม ครับ อืม
อ่า
ทีนี้ถ้าพูดตรงๆแบบนี้มาเนี่ยผมเข้าใจว่าคงกลัว
อืม
ว่าจะไม่ได้ประกันตัว
ไม่
ครับ
กำลาพวกที่ทำวุ่นวายอยู่ เขา บอกอยู่แล้วคนที่บ้านป่าคิดมาก
เดี๋ยว
บอก
โอเค
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา
อยู่แล้วว่ามีกลุ่ม
เรื่องบ้านป่า
กลับมาก่อนเรากลับมาก่อน
บางคนตรงนี้
อันนี้
เรื่องบ้านป่า
วกออกไปนิดนึง
ขอกลับมา
วนมาสวก่อน
เอาแต่เกี่ยวกันนะ
สวก่อนนะ
วนมาสวก่อน
แต่มันเกี่ยวกันนะเรื่องบ้าน
อ่า
ขอ
ป่าเนี่ย
อ่าอ่า
กลับมาสว
ใช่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 
ไม่เคยสงสัยบ้างเหรอ
ว่า
ว่าทำไมคนถึงต้องอายุ40ถึงได้เริ่ม
เพราะอะไรครับอาจารย์
อ่า
ก็รักษาคนรุ่นเก่าคิดแบบเก่า
อ๋อเลยคัดอายุไว้ถ้าปล่อยให้ว่าจะ20ขึ้นมานี่
อ๋อ เดี๋ยวเด็กรุ่นใหม่ขึ้น
ไม่น่าไว้ใจ
เรื่องใหญ่เลยโอเค
เออโอเคอาจารย์จตุพร
เดี๋ยว
ครับผม
เอออาจารย์
ไม่มีอะไรคือผมจะเสริมทั้งสองท่านไง
เออ เออเออ
นะครับว่าเอาอย่างที่อาจารย์สุขุมพูดเนาะ
ครับ
เออ
เอาเชิงนวัตกรรมทางการเมืองก็ได้เอาทางการใช้เทคโนโลยี
เออ เออ
เมื่อกี้เนี่ยนะครับผมก็ลังเลไง พออาจารย์สุขุมพูดเรื่องเรื่อง คุณสมชายนะครับเดี๋ยวจะมองว่าเอ๊ะผมไปสกัดเขาหรือเปล่าตอนนี้เดิมเนี่ยผมคิดว่าจะบอกว่าอะไรไหมแต่ปรากฏการณ์ที่ผมยืนยันได้นะ
เออ
ในท่ามกลางสิ่งที่เราเห็นว่ามันล็อกมันอะไรกันเนี่ย
ครับ
ผมพบว่ามีคนรุ่นใหม่ๆแต่หน้าตาอาจจะไม่เป็นที่รู้จัก
อือฮึ
นะครับคือหมายความว่าชื่อที่ออกทางสื่อเนี่ยส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ก็จะมีเขาเรียกอะไรมีข่าวสารในสื่อมวลชนมีกิจกรรมมี activity
มีชื่อเสียงมาแล้วระดับหนึ่งครับ
แต่นะครับถ้าไปสแกนในปึกนี้ดีๆนะครับ
อันนี้ไปโหลดได้ใช่ไหมอาจารย์
ไปโหลดได้นะครับ
ในเว็บไซต์กกตนะ
ฮะใช่ครับ ถ้าไปสแกนดีๆเนี่ยนะครับเราจะพบว่า แล้วเอาไปเปรียบเทียบเอา ผมชี้ช่องให้
โอเค
ลองไปเปรียบเทียบนะครับคนที่มีชื่อเคยสมัครสส พรรคที่แนวเนี้ยนะครับผมไม่เอ่ยชื่อพรรคเพราะพรรคเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืม อืม
ครับ
นะครับอาจจะเคยเป็นผู้สมัครสส
เคยเป็นสสก็มี
เคยเป็นผู้ช่วยสส
อ่า
อืม
โทษเคยเป็นผู้ช่วยหาเสียง
อ่า
ลองไปสแกนดีๆผมลองแต่ที่ผมลองสแกนดูนะครับ
ครับ ครับ
มามากกว่าที่คิด
อืม
มามากกว่าที่คิดเพียงแต่เขาไม่ได้เด่นดัง คราวนี้ถ้าผมจะเอ่ยชื่อเดี๋ยวก็จะกลายเป็นว่าอีกขั้วหนึ่งนะครับเขาไปตั้งบ้าน AF กันเดี๋ยวจะไปโดนถีบสกัด นะครับแต่เอาเป็นว่า
อืม
<coughs> ผมจะบอกว่ามีบางจังหวัดที่มาได้อย่างเหลือเชื่อ
อืม
ปัตตานีอ้าวเห็นแบบเอ๊ะเราไม่รู้จักเลยลองไปสแกนดีๆผมเห็นประมาณ 4-5 คน
ว่ามีความเชื่อมโยง
มีนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับไปสแกนดู
ครับ
นนทบุรีนะครับมีนะครับปทุมธานี
อ่า ครับ
มีนะครับมีจังหวัดไหนอีกล่ะเดี๋ยวผมไล่โน้ตมาเนี่ยนะครับมีจังหวัดทางใต้อีกหลายจังหวัด
อ่า ครับ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ อย่าให้ภาพที่เราเห็นแต่ว่าเฮ้ยคือบ้านใหญ่เนี่ย
อืม
อืม
เขาล็อกอันนั้นเนี่ยอาจารย์สุขุมกับ พี่เอกกับผมเนี่ยเรารู้เหมือนกันหมดเลยคุณเอกคุณออฟก็ทราบว่าเราห้ามการล็อกโผกันไม่ได้หรอก
เออ
อืม
ยังไงเขาก็ต้องสู้เพราะเกมนี้เดิมพันมันสูง
เดิมมันสูง
แต่สิ่งที่เรากำลังจะจับตาไปดูคือว่าเฮ้ยวิธีการในการสอดแทรกของพวกที่เนี่ยพวกชื่อเล่นสวสีส้มเนี่ย
อืมอืม
อืม
อืม
นะครับสตังก็ไม่มี
อืม
มีแต่เทคโนโลยีผมก็อยากรู้ไงว่าเพราะรอบที่แล้วเนี่ยพวกสีส้มมาใช่ไหม
ครับ
ก็เลือกสสเนี่ยทุกคนไม่ปฏิเสธว่าเฮ้ยก็ใช้พวกนี้แหละพวกเครือข่ายโซเชียลอะไร
อืม
ใช่
ครับ
ต่างๆรอบนี้เนี่ยนะครับก็น่าสนใจว่าเทคโนโลยี
จะทะลุมาได้ขนาดไหน
นะครับจะสามารถจะฝ่าด่านพวกบ้าน
อืม
AF ได้ในรอบนี้จริงหรือไม่
อืม
แต่ยืนยันได้ว่านะครับถ้าไปสแกนชื่อดูนะครับเนี่ยในปึกเนี้ยนะครับอย่างที่ผมมีเนี่ยผมลองสุ่มอยู่ประมาณสัก30จังหวัด
อืม
ครับ
ครับ
นะครับเพราะผมพอรู้ไง
อืม
นะครับแล้วลองเอาชื่อไปเทียบเคียง
เป๊ะเลย
อืม
นะครับ ได้เรียกได้ว่ามาไม่น้อย
อันนี้
ฮะ
อืม
หมายถึงฝั่งไหนฝั่งบ้าน AF หรือว่าฝั่ง
ฟั งเนี้ยฟังพวกใช้เครือข่ายโซเชียล
อ่า
อ๋อใช้เครือข่าย
เนี่ย
อ่า
นะครับมาไม่น้อย
โซเชียล
ฝั่ง
นะครับ <coughs> เพราะ
อาจารย์กำลังจะบอกว่า
ฮะ ผมกำลังจะบอกว่าในภาพรวมเนี่ยนะครับการเลือกสวในรอบนี้หน้าตาของ200คนเนี่ยนะครับผมยืนยันว่า ไม่ขี้เหร่ นะครับไม่ขี้เหร่
อ่า ครับ
ต่อให้เป็นบ้านใหญ่นะครับก็ไม่ใช่คนขี้เหร่
อืม
อันนี้เราพูดตรงๆเลย ท่านอาจารย์สุขุมท่านถ้ามาดูในรายละเอียดอาจารย์สุขุมบอกว่า สายสีนะครับสีเขียวสีน้ำเงินสีทหารเรืออะไรสารพัดนี่มาเยอะ
อืม
อืม
<coughs> ผมไปสแกนดูนะครับ คนที่มาในสายสีนี้นะครับหน้าตาต้องบอกว่าไม่ใช่คนไก่กาอาราเล่
อืม
นะครับผมเอ่ยชื่อได้ไม่ได้เสียหายกับท่านนะครับเพราะว่าคนเหล่านี้ที่ผมจะเอ่ยชื่อเนี่ยเกียรติประวัติในการรับราชการเนี่ยเป็นที่ยอมรับ
ครับ อืม
ในสังคมของท่าน
อืม
ครับ
แน่ๆเอาอย่างท่านอดีตแม่ทัพภาค4เนี่ยเกรียงไกรศรีลักษณ์เนี่ย
อ๋อเออ
นะครับ
อืม
อันนี้จะบอกว่าเอ้ย
บิ๊กเกียงบิ๊กเกียง
แน่นอนเอาสายทหารเรือสักคนไหมพลเรือเอกประสานสุขเกษตรนี่มาจากฉะเชิงเทรา
ครับ
นี่เป็นคนเรียนเก่งของพวกนักเรียนในเรือนะครับ
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมถึงได้บอกว่าต่อให้ปีกขวานะครับปีกดั้งเดิมมาเนี่ย
ครับ อ่า
หน้าตาก็ไม่ขี้เหร่
อ่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครอย่าไปคิดในแง่ร้ายจนเกินเหตุบอกอุ้ย
ครับ
ขอโทษนะบางคนเอาไปเหมือนกับแหมไม่อยากใช้คำนี้เอาไปเอ๊ะสายที่4เนี่ยกลุ่มการแพทย์เนี่ยนะครับ
อ่า
เออ
เฮ้ยมันจะได้อสมมาทั้งหมดอันนี้ไม่จริง
อสม อ่า
ผมไปดูชื่อนะครับ4กลุ่ม4เนี่ยการสาธารณสุขเนี่ย
ครับ อืม
เอาอย่างโคราชเนี่ยมีหมออยู่คนนึงแหละนะครับแหวกมาได้อย่างเหลือเชื่อ
อืม
นะครับผมไม่เอ่ยชื่อเต็มละ ชื่อย่อวอแหวนไปหาเอาเองเดี๋ยวเกิด โดนสกัดหรือไม่ได้อยู่ในบ้าน AF แล้วจะมาว่าผม
อ่า
เออ
นะครับแต่เอาเป็นว่า เราเห็นคนหน้าตาแบบนี้เนี่ยนะครับแทรกอยู่ ในปริมาณที่เยอะ
เออ ครับ
เคยมีการประมาณการว่าประมาณ 600 ถึง 700 คน
โอ
โอ้
นะครับแต่ประมาณการของผมเองเนี่ยมากกว่านั้น
้
โอเค
อ่า
นะครับประมาณ1ใน3
อ่า
ครับ
ประมาณ1ใน3ด้วยเหตุนี้เมื่อกี้ผมเนี่ยจริงๆผมจดชื่อมานะแต่ว่าเมื่อกี้ผมมาตัดสินใจใหม่แล้ว ผมชั่งใจไงเพราะอาจารย์สุขุมท่านบอกเฮ้ยเดี๋ยวเกิดผมบอกผ่านสื่อไปบอกเนี่ยครับเป็นชื่อที่ โน่นนี่นั่นเอาแล้ว
อ่าอ่า
ไปสกัดเขาเหรอ
เดี๋ยวคราวนี้ไป
ตำบลกระสุนตก
อ่า
เดี๋ยวกลายเป็นสกัดเขาเดี๋ยวผมซวย
นี้
แต่เอาเป็นว่าลองไปสแกนนะครับวิธีสแกนนะครับใครไม่เชื่อผมนะครับ
อ่า
อ่า
ไปโหลดชื่อมานะครับแต่ว่าท่านต้องใช้
อ่า
ความตั้งใจหน่อยนะครับแล้วท่านก็ลองเอาไปเปรียบเทียบ
อืม อืม
นะครับไปเปรียบเทียบกับข้อมูลเลือกตั้งเมื่อปี 62 บ้างนะครับหรือ
ครับ
อ่า
ข้อมูลเลือกตั้งเมื่อปี 66 บ้าง
ครับ
นะครับแล้วก็ลองเอาไป cross check นะครับก็จะพบว่าน่าตื่นตาตื่นใจ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ